รีวิวทริปแอ่วเหนือ สี่ วัน สี่ คืน เพียง เจ็ด นาที เริ่ม อาชีนั่งเครื่องไฟขอนแก่นเชียงใหม่ ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีครับ ผ่านเทือกเขาภูเขาอีสานไปภูเขาเหนือ สวยมากๆ พี่ๆดูสิครับ ถึงเชียงใหม่รับรถเช่าที่สนามบินสะดวกมากครับ วันละ แปดร้อย บาทพ่อชูเช็ครถเรียบร้อย เข้าที่พักกันเลยครับ ตามชีไปเลย ไปกันต่อ ที่พักคืนแรกของเรา วันคโนโฮเทล ลิมมาน คืนละ เก้าร้อย บาทครับ จะบอกว่าเตียงดูดวิญญาณชีมาก หลับลึกหลับสบายมากครับ อาชีแนะนำพี่ๆมาเชียงใหม่พักแถวนิมมานนะครับ สะดวกสบายที่สุด เย็นๆไปทานอาหารพื้นเมืองที่ต้องเต็มโต๊ะ อาหารเหนือที่อร่อยมาก น้ำพริกหนุ่มจัดไปเลยสิครับมามีค่ำๆวันฮาโลวีนไปนั่งชิลๆร้านประจำมามีที่ริเวอร์ไซด์ครับ รอบดึกมากินขนมจีนสันปะขอยครับ อร่อยทุกเมนูจัดไปเลยสิพี่ ตื่นเจ็ดโมงเช้ามานี่เลยพี่ร้านเจ็ดโมง อาหารเช้าของคนเชียงใหม่ ไปต่อร้านหวยน้ำผึ้งช้างม้อย เช็คอินกินกาแฟร้านบิกินี่ เดินทางไปต่อจากเชียงใหม่ไปปายครับ ประมาณสามชั่วโมง แวะเที่ยวห้วยน้ำดัง พี่ๆดูสิครับ ที่นี่สวยมากๆเลย มาเที่ยวกันนะพี่ๆ เดินทางต่ออีกหนึ่งชั่วโมงถึงปายแล้วครับ ถึงแล้วครับอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนไปที่เข้าที่พักก่อนนะคะไปที่พักที่ปายเลิฟรีสอร์ทคืนละเก้าร้อยบาท ไปดูห้องกันเลยพี่ๆ ตามชิมาเลย ดูสิดูสิพี่ๆตามมาเลย ไหนดูสิดูสิดูสิพี่ๆไม่อยากจะบอกเลยนะวันนี้เมาแล้วมากขอพักนอนก่อนนะครับขอพี่หายเหนื่อยแล้วมาต่อที่ทูฮักปายคาเฟ่ยอดฮิตบรรยากาศฟินมาก มาดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่นะครับ ที่นี่เป็นแหล่งรวมสุดฮิต ของนักท่องเที่ยวต่างชาติ มากินมาดื่มมาลื่นลม ฟังเพลงชิคชิคดูพระอาทิตย์ตกดิน แนะนำเลยพี่ๆก็ชูกับมีฟินมาก มาต่อกันที่ถนนคนเดินอำเภอปายครับ ที่นี่แนะนำเลยของกินเยอะมากราคาถูกอร่อยทุกร้าน แนะนำไม่ควรพลาดใครมาเที่ยวปายต้องมาถนนคนเดินครับ ตื่นเช้าวันที่สอง กินเบรคฟาสต์นั่งชมแม่น้ำปาย มีความสุขมากๆครับ ไปกันต่อหมู่บ้านสันติชน มีกิจกรรมเพียบอาชีได้ยิงธนูชุดละห้าสิบบาทครับโลนชิงช้ารอบละยี่สิบบาทครับ พี่ๆดูสิหวาดเสียวจริงๆแต่สนุกมากเลยครับ เดินทางกันต่อไปที่ดอยกิ่วลมมากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจาโบ ก๋วยเตี๋ยวราคาหลักสิบ แต่วิวหลักล้านครับพี่ๆ กินไปชมวิวไปฟินสุดๆ มีจุดชมวิวบ้านจาโบด้วยครับ ที่นี่มีโฮมสเตย์ติดหน้าผาบริการด้วยนะ เดินทางกันต่อถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วครับ อาชี walk in ได้ที่พัก ชื่อรักไทยเกสต์เฮาส์คืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท อุปกรณ์ครบครันมีแอร์ด้วยนะครับพี่ๆ ไฮไลท์อยู่ที่วิวริมน้ำครับ ดูสิครับพี่ๆ มีเรือให้นั่งเล่นด้วย มามีอาชีพ่อชูถ่ายรูปกันหนำใจมาก นั่งเล่นบนเรือชมวิวหมู่บ้านรักไทย ที่นี่สวยจริงๆพี่ ขับรถจากอำเภอปายมาหมู่บ้านรักไทยใช้เวลาสี่ชั่วโมงครับ ทางค่อนข้างจะเล็กลำบากนิดนึงแต่มาถึงคุ้มมาก ก่อนจะมืดมาชมวิวดื่มชา ร้านรีวาย บ้านรักไทยมีชาบริการให้ดื่มฟรีนะครับ ชมวิวปังๆแบบนี้เลยพี่ๆชอบไหม อาชิสั่งมันโถทอดอร่อยมาก บ้านรักไทยเป็นหมู่บ้านจีนยูนาน อดีตเคยเป็นทหารจีนคณะชาติกองพล เก้าสิบสาม มีเชื้อชาติจีนฮ่อไทยใหญ่คนเมืองม้ง ที่นี่มีเขื่อนในหมอกสวยมาก ตอนกลางคืนเปิดไฟกินหมูกระทะฟินมาก ตื่นเช้าวันที่สามล่องเรือดื่มชากัน รอบละ สี่สิบ นาที สามร้อยห้าสิบ บาท มีบริการเช่าชุดด้วยนะครับ ชุดมัมมี่ สามร้อยห้าสิบ บาท ชุดอาชิกับพ่อชู ชุดละ หนึ่งร้อย บาท นั่งเรือชมวิวสวยๆ พี่ๆดูสิความสวยของหมู่บ้านรักไทย สวยตาแตกไหม อาชิตาแตกไปแล้ว มีบริการนั่งรถเที่ยวชมหมู่บ้านด้วย ไปกันต่อ ที่นี่ปางอุ๋งครับ ห่างจากหมู่บ้านรักไทยเพียง สิบสาม กิโลครับ ล่องแพไม้ไผ่ รอบละ ยี่สิบ นาที สองร้อยห้าสิบ บาท นั่งได้ สองถึงสาม คนครับ มาดูน้องหงส์น่ารักถูกใจอาชิเลย สวนสนก็สวย ไปกันต่อ เส้นทางแม่ฮ่องสอนอินทนนท์เชียงใหม่ เดินทาง หก ชั่วโมง แวะกินสุกี้ช้างเผือก ตบตูดด้วยบัวลอยไข่หวานเจ้าเก่า เข้าที่พักกันครับ คืนที่สี่อาชินอนที่วิกตอรี คืนละ หนึ่งพัน บาท อยู่แถวริมมานครับ มีบาร์เล็กๆสำหรับพ่อชูด้วย ถูกใจสายดิ้ง ตื่นแล้วมากินเค้กกัน บ้านเค้กเปี่ยมสุข นี่เลย พายมะพร้าวเมนูเด็ด ต่อด้วยร้านมหาลาภ อาหารเมืองเหนือลำแต่แต่เจ้า อ่องปูอร่อยมากพี่ ที่เด็ดอยู่ที่ราคา เริ่มต้น สิบห้า บาท เมนูทั้งหมดนี้จ่ายเพียง สามร้อย บาทครับพี่ๆ ร้านนี้แนะนำเลยครับพี่ ลำแต่ลำว่า ก่อนกลับอาชิขอแวะไหว้พระครูบาศรีวิชัย แวะสแตมป์พาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ พี่เจ้าหน้าที่เซ็นลายนกยุงให้สวยมากๆเลยครับ ไปกันต่ออ่างแก้วมอชอถ่ายรูปเล่นเดินเล่นสองสามกุบ ไปกันต่อกำแพงเมืองเชียงใหม่ท่าแพ วิ่งไล่จับนกพิราบครับ ถ่ายรูปชิคๆที่นี่เลย หิวแล้วก่อนขึ้นเครื่อง เข้าซอยลุงปะกิต ที่เด็ดน้ำพริกของคุณลุง พี่ๆมาลองกันนะครับ อิ่มแล้วกลับขอนแก่นได้ บายบายทริปแอ่วเหนือสี่วันสี่คืนของอาชิ ไว้เจอกันใหม่นะ บายบาย จบการรีวิว